เครื่องวัดและเตือนปริมาณออกซิเจนในอากาศ รุ่น SPD 201/O2 เครื่องนี้เป็นเครื่องที่วัดปริมาณออกซิเจนในอากาศ สามารถเตือนจุดที่ออกซิเจนน้อยลงไปได้ มีฟังก์ชัน alarm 1 alarm 2 พร้อมเสียงเตือนเมื่อปริมาณออกซิเจนลดลง ตัวเครื่องไม่สามารถดับเองได้จนกว่าจะกดปุ่ม off แช่ไว้ เพื่อเตือนการทำงาน ในที่นี้จะลองเป่าอากาศที่จากลมหายใจเข้าไป จะเห็นว่าค่าเมื่อต่ำกว่า 18 ก็จะมีเสียงเตือน เมื่อค่ากลับมาเป็นค่าปริมาณออกซิเจนปกติ เสียงเตือนก็จะหายไป